คิดถึงค่ะ ไม่เจอแป๊บเดียวเอง
ปีกว่าแล้ว ไม่มีรวมพลปีกว่าแล้วลูก กี่ปีลูกกี่ปีพูด รวมพลกี่ปีแล้ว
รวมพล
จำได้เปล่าว่าเรารวมพลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
มี ที่ละครไง
ไม่ใช่ รวมพลแบบว่าคุยกันแบบเนี้ย ใช่
ที่โปรโมทละครไม่นะ
ฉันก็คิดว่าเธอนัดรวมพลกันมาตลอด
ไม่ใช่
มันคือการอะไรไฮบายเหรอ พูดคุย deep talk แลกเปลี่ยนความคิด
แกล้งกันแกล้งกัน
อะไรนะ เดินผ่านอะไร ฉันยืนคุยอยู่
นี่ผ่านพรบได้ไงอะคะ
บอกเดินผ่าน
กางเกงผ่านพรบได้ไง
ตัวเดียวกันกับที่ใส่วิ่งในสนามบอลนะ
พี่หลิงถังแห้งอะเมื่อกี้แปลว่าไม่ผ่าน
ผม
ของผมด้วย
เออล่าสุดตอนไหนนะคะ กีฬาสีเหรอ
ตุลาปีที่แล้ว
กีฬาสีก็ไม่เรียกว่ารวมพล
งานเมอร์งานเมอร์งานเมอร์ งานเมอร์ที่พารากอน
งานเมอร์ที่พารากอน ชุดสีเหลือง
แต่งมั้ง
ไม่ใช่แต่งนะ
งานเมอร์งานเมอร์งานเมอร์ที่พารากอนปีที่แล้ว ชุดเหลืองชุดเหลือง
ทีละคนทีละคน
ชุดเหลืองที่ทำเวิร์กช็อปอ่ะ
ชุดเหลือง
ชุดเหลืองที่ทำเวิร์กช็อป
ที่ทำเวิร์กช็อปอ่ะที่ทำเวิร์กช็อป
อันนี้คือการรวมพลรวมพลเราแบบอ้างอิงจากอะไรจากแบบการหลังเลิกงาน
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ย แต่ว่าวันนี้คนเยอะจริงๆ อันนี้คือทุกคนได้ปฏิทินเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้หรอ
แล้วข้างในล่ะคะ
อันนี้ข้างในบอกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
ก็เขาอะไร
เกี่ยว
อ๋อเกี่ยว อ๋อ
เขาวิ่งออกมาไม่ทัน
ทันตอนนี้ออกมาก็ยังทัน
ตอนนี้ออกมาทันน่ะ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารวมพลวันนี้นะ โอ้ยคิดถึงภาพนี้จังเลยอยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูป
เซลฟี่ได้ไหม
เซลฟี่ ได้
AirDrop ให้ด้วย
AirDrop
ส่งมาให้ด้วย
บ้านอ่ะเราใช้
อ๋อ vivo Quick Share ได้
เราใช้ vivo
Quick Share ได้ มี vivo เหมือนกัน
WeChat ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Quick Share
น้องถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะทุกคน
ถ่ายรูปกันครับ
นี่ เราต้องนั่งนี้หรือยังไงจะไม่โป๊ะ มันเยอะไป แล้วมาบอกว่าตุโป๊ะเสื้อคลุมครับ
เมื่อกี้พี่หลิงพูดว่าไงรู้ไหมพี่หลิงบอกว่าเมื่อกี้ให้คุมก็มีคุม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว จุดจบ ไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามชิดนะหนึ่งสองสาม
เห็นทุกคนคะ
เห็นไหมจ๊ะ
ขอหนึ่งท่า
ท่าอะไร
แก้มส้ม
แก้มส้ม
แก้มส้มทุกคนแก้มส้มคืออันนี้ เออทุกคนน่าจะทำได้มาหนึ่งสองสามแก้มส้ม
แก้มส้ ม
ได้ไหม
เมมเต็ม
เมมเต็มแป๊บนึง
ขอเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วยค่ะ อ้ำ
เมมเต็มฮะ
พี่หลิงคะ
ฮะ
พี่หลิงทำแก้มส้มที่แก้มน้องออมแก้มส้มที่แก้มน้องออมหน่อย
เนี่ยเหรอ
อย่างนี้
ไม่ได้ มันจะเกินไปแล้วนะ
ได้หนึ่งจะเอาสอง
ได้ไหม
วีวีฟี่วีฟี่วีฟี่วิดีโอนะจะพูดว่าอะไรดีล่ะหนึ่งสองสาม lingorm เย้ อย่างนี้เหรอ เอางี้หนึ่งสองสาม lingorm เย้โอเค
วาดฝันวิวา วาดฝันวันวิวาเหรอวาดฝันวิวาหรือว่าวา สองคน
วันวิวา
งั้นหนึ่งสองสาม วันสองวัน
มาครับ
วิดีโอนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ งสองสาม วันสอง
It'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
เขาบอกว่าพี่รันเตรียมรับมือน้องมีนหรือยังคะ
พี่รันรู้ไหมว่า เรื่องมันสั้นกว่านี้นะ ในเรื่องอ่ะ
หรอยังไม่ fitting เลย
โป๊กว่านี้เยอะเลย พี่รันชอบชอบไหม
จะรู้ได้ยังไง
พี่รันชอบมาก อ่านทั้งเล่มแล้ว
อ๋อเหรอ
พี่หลิงอ่านยังอ่านบทยัง
พี่พร้อมที่จะรับมือน้องมีนหรือยังคะ
ยังไม่ได้อ่าน
เดี๋ยวฉันสั่งหนังสือ
ด้านนี้ยังไง character กินข้าว ข้างรัก แล้วยังไง รักมาก นอกจากนิสัยเป็นยังไง
ฉันรู้แล้วว่าเธอคิดอะไรอ่ะ ฉันรู้นิสัยพี่รันนะ
รู้ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละพี่เหล
โป๊ ชอบแต่งตัวโป๊ ชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊เหรอ ตลกแล้ว ขอไปอ่านนิยายยืนยันก่อน
แล้วพี่หลิงนะคะชอบน้องออมแต่งตัวโป๊ไหม
นะ
แล้วพี่หลิงชอบน้องออมแต่งตัวโป๊ไหม
เดี๋ยวนี้น้องไม่ค่อยแต่งตัวโป๊แล้ว
ออมฮอปออมฮอป
แม่นภัสกลับมา ไม่เอาแล้วลาออกจากการเป็นแม่นภัส อาจจะได้กลับมาอีกทีตอนเรื่องสามเปิดแต่ว่า ตอนนี้อย่าพึ่ง
แม่นภัส
รู้จักแม่นภัสไหม
ทำให้พี่หลิงดูหน่อย
ทำไม
ให้ดูทำเองก็ได้ให้ได้ร่างแม่นภัสอ่ะ
ไม่ได้หูยนี่ casting ปะเนี่ย ชอบให้ทำอะไรยากๆเนี่ย เหมือน casting ก็พูดอยู่เนี่ย แม่นภัสคือฉันเวอร์ชั่นที่แต่งตัวแบบ แซ่บๆลด 70%นะ
ไม่ยากเลยลูกไม่ยากเลยแกะเสื้อออก
ไม่แกะ
พี่หลิงจะจัดการยังไง
ใส่ดีๆใส่ดีๆ อะไร
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เอาอีกเอาอีก
อะไร
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่รู้
ปล่อยเลย
เนี่ย
พี่หลิงหันหลังหน่อยไปดูอะไรข้างหลัง
เด็กน้อยชอบเล่น
เล่นคนเดียว
เด็กน้อยของใครอ่ะ
เด็กน้อยของใคร
ของใครของพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ของพี่อะ
อ๋อแบบคนอื่นไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ไม่ก็ออมเป็นเด็กน้อยของพี่หลิงหรือเปล่า
เป็น หนูไม่เลิก
ให้ดีหน่อยให้ดีหน่อย
อ๋อ
โอ๊ย พี่รันจะมาแค่6 นาที จบยากไปไหม 80 นาทีได้ไหม
คือบทเหรอ
พี่คนสวย หนูชอบนะคะ หมายถึง ชอบผู้หญิงสวย
ใครสวยกว่าพี่หลิงด้วยเหรอ
นี่มันบทพี่น้องรัน เนี่ย เธอต้องตอบว่าดีใจที่ชอบค่ะ
ดีใจที่ชอบค่ะ
เอาตบตากันหนึ่งแมตช์ ตรงนี้มีผู้กำกับ
อันนี้คือวีนพี่รันค่ะ
วันนี้ไม่เหนื่อยวันนี้สบายสบาย
แต่แม่
สนุกสนุก ขอบคุณค่ะ ข้างหลังเหงาไหมข้างหน้าเสียงดังไปไหม
โกรธแล้วโกรธพี่หลิงแล้ว
เหงาละสิข้างในอ่ะเศร้าซึม
ข้างในก็เหงา
ใช่ไหมล่ะเศร้าซึมมองไม่เห็นไง
ข้างหลัง
ข้างหลังก็มองบ่เห็นเนาะ
อีสานสำเนียงอะไรอะลูก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อีสานตอนหลับ
มองไม่เห็นจ้ะงดนะคะงดมองไม่เห็นตำรวจมองไม่เห็น อ้าว dead air
หัวใจ
Dead air
ไม่เหนื่อย
ค่ะเดี๋ยวเงียบเลยคุณ
หนูหมดมุกแล้วค่ะ
เงียบ
แต่หนูไม่หมดรักพี่หลิงนะ
งอนเลย ทำไมส่ายหัวคะ
แล้วถ้าออมตกเวทีทำไง
ก็เจ็บเลยลูกก็เจ็บแค่นั้นแหละ ถามว่ามีใครช่วยไหม
ฮะ ฮะ
ฟ้องอะไร
หืม
เออทำไม
ฮะ
ทำไมถึงนั่งตักครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคย
ทำให้ดูอีกได้ไหมอ่ะชอบ
คำถามอื่น
ไม่
งงมาก
อ่ะอีก3 นาทีโอเค
3 นาที อ่ะข้างหลังเป็นยังไงล่ะเศร้าซึม
อื
ไม่เห็นหรอ
ม ระวังตกนะ ระวังตก
ออมมีอะไรค่อยๆคุยลูกไม่ต้องโดด นะใจเย็นๆใจเย็น
คะ ไม่รู้ ยังไม่เคยฟังเลยอ่ะแต่ถ้าเพลงใหม่น้องออม
ออมเต้นให้ดูหน่อย
ยังไม่เคยฟัง
ไม่ถึงพี่หลิงยังไม่เคยฟัง
ยังไม่เคยฟังหลิงไม่เคยฟังแต่ถ้าเดี๋ยวถ้าฟังแล้วจะมา spoil ให้ฟัง
เดี๋ยวรอบหน้าจะถามนะว่าเพลงน้องออมร้องยังไง
มันอาจจะ
หยุด คนละเพลงลูก
มันฟ้องได้ด้วยตา
เพลงใหม่
ยืนหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
sample หน่อย sample sample sample
อันนี้อาจจะยัง มัน I look at you ฟ้องได้ด้วยตา
ไม่ใช่ เพลงใหม่ลูกยืนหนึ่ง
รอเพียงเวลาเธอก็บอกยังไม่รู้ยังไม่รู้
แต่เธอร้องไม่เป็นหรอกมันเป็นเพลงเธอ
ใครเขาจะ spoil กันคุณพี่
ขอโทษผิดเอง
หายเมื่อไหร่
เลยอมคลิปไซเรนเมื่อไหร่ลูก
ใกล้แล้ว
ไซเรน
อะไรนะ ฮะ
ขอแป๋วแบบ double
Double
ฝั่งนี้ขอแป๋วแบบ double
ก็น่าจะใกล้แล้วนะ
โอ้ยเหนื่อย ทะเลาะกับดาราเหนื่อยมาก
เดือนนี้
Keep Silent กับ Away One
โอ้ย
เดี๋ยวให้เขาคุยกับข้างในก่อน Keep Silent กับ Away Wonder มีโอกาสจะ collab กันไหม อะไรนะ
อะไรนะ
ขายเหอะเออขายสักที พี่หลิงคะ เอ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่ต้องใส่
ถ้าแต่
เขาไม่ใส่
พี่หลิงทำไงพี่หลิงทำไง
ฮะ
ทำไงดีเขาถอดเสื้อแล้วอ่ะเขาถอดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้หันหลังไม่เป็นไร
อ๋อ โอเคโอเค Keep Silent กับ Away Wonder มีโอกาสจะ collab กันไหม คืออยากได้ คืออยากซื้อคือพร้อมมากตอนนี้ ได้ไหมมีไหม
มัดจำไว้ก่อน
มาจำไว้ก่อนมาจำยังไงคะ
ฮะ
มาจำยังไงคะ
มัดจำเหรอล็อกหนึ่งก็
<laughs> ล็อกหนึ่งคืออะไร
อืม
เออคือยังไงคะ คือมีโอกาสไหมที่จะแบบว่า collab
ทำไมต้องถามด้วยฉันก็คุยของฉัน
มัดจ
จะต้อง ไปให้รู้
อ๋อ เป็นลูกหัดมีความลับกับแม่เหรอ
ำโอเค
ขอจุบเล็กแบบ double
เออ
ไหน
ต้องลากันแล้วนะ
ต้องลาแล้ว
ได้ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่มานะ
พรุ่งนี้ไปทำงานก็ขอให้สู้ๆนะ พี่หลิงขาพรุ่งนี้ไปทำงานสู้ๆนะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม ฮะ
หูร้อนหมดแล้วคุณ
เนี่ยย่าอยู่ไหน
จุ๊บแบบ double นะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายด้านในบ๊ายบายด้านหลังด้วยนะ
ย
Thank you so much for coming today, okay?
ไปกิน ข้าวกันครั บ บ๊ายบาย เจอกันเดือนหน้าเหรอ
Drive home safe.
โอเค
See you guys.
บ๊ายบาย